ดีแล้วบางคนทักมาให้กำลังใจ เราแม้วันที่เรายังไม่ได้อธิบายอะไรด้วยซ้ำวันที่เราถูกด่าเมื่อวานหนักมาก แต่หนูตอนนี้หนูยังตอบข้อความไม่ครบเลยว่าขอบคุณมากนะที่เชื่อใจแม้กระทั่งวันที่เรายังไม่ได้อธิบายอะไร เหตุการณ์เนี้ย สิ่งเดียวที่ทำให้หนูรู้ว่า จากแต่ก่อนนะหนูเคยคิดว่าหนูเอาเพื่อนน้อย หนูรู้สึกว่าหนูมีเพื่อนเยอะมากเลย
ยังไงนะน้ำชาน้ำชาแท็กมาให้กำลังใจ
คือแบบหนูรู้สึกว่า หนูรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจหนูเยอะมาก
ได้ได้ขอบคุณน้ำชายังคะ
แล้วหนูมีกำลังใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ หนูขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้หนู
น้ำน้ำชาตอบเมื่อกี้ค่ะสักพักหนึ่งว่าแบบเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเขาหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยอะไรกับน้ำชาบ้าง
แล้วขอบคุณน้ำชาด้วยค่ะ ขอบคุณน้ำใจที่เขามีให้หนูเหมือนกันค่ะ ขอบคุณน้ำใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ ขอบคุณน้ำใจ พี่นักข่าวทุกคนที่ไม่ด่วนตัดสินหนู หนูขอบคุณจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่เกิดหน่อยนะลูกตรงๆ